Me feel it. Oh, I think it might wash away tonight. Awaken from this never.
สวัสดีนะคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ตอนนี้เรา อยู่กับเกม minecraft และผม RooTooD Gamer นะฮะ minecraft นี่เป็น minecraft แบบมี mod นะฮะ mod Pixelmon ตัวเกม minecraft นี่เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ใช่ใช่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นี่เราก็มาเลือก เลือก pokemon กัน เห็นว่า pokemon ตัวนี้ จะ เรียวง่ายฮะ เรียวง่ายแล้วก็ เอ่อ ยังไงบินได้ด้วย เออ เลือกกันเลย สเมเลต เกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วจะค่ำแล้วด้วย ไม่เกิดตอนค่ำด้วยเหรอวะ โอ้ pokemon ไม่มีสักตัวนะครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเกิดแล้ว นี่เราก็จะไป ต้องเดินระวังนะครับ โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้ เกิดไปเจอตัวโหดๆเข้าตายอุ้ยเจอบอส มาถึงเจอบอสเลยแม่ง ต้องหลีกเลี่ยงนะบอส ตอนนี้เราสู้ไม่ได้ เรื่องเพิ่งจะห้าเอง โอ้ยนั่นไงฮะเออสิบเจ็ด วิ่งหนีก่อน โอเค ตัวอะไรวะนั่น โอ้ หล่อเลยเนี่ย เอ้ยเจ้าโอ้ย เฮ้ยเพื่อนอ๋อเฮ้ย ใครวะ รู้สึกว่ามี เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี ที่ คอยสู้กับเรา มีเลเวลด้วยสามสิบเอ็ด เมื่อกี้เห็นแบบ อ๋อ หนีอย่างเดียวตอนนี้ สู้ไม่ไหว โอ้ไม่ให้หนีอีกเออ เออ ตอนนี้เราก็มา จะไปฟาร์มของใน minecraft ธรรมดาไม่ได้เลยนะ โอ้โห ปลาเต็มเบอร์ อุ้ยเจอแล้ว ลองสู้นะโอ้โหเวลแปดตีไม่เข้า โอ้ รู้สึกว่ามันไม่ตีเรานะ เป็นไรไม่รู้ แล้วก็ไปเรื่อยๆฮะมีสามสิบห้า ถ้ามีจำกัด ท่าที่ต้องใช้ด้วยนะครับ ไอ ตัวอะไรเนี่ย มีสามสิบห้าครั้งใช้ได้สามสิบห้าครั้ง ตอนนี้ผมก็ใช้ไปแล้วสี่ครั้งนะเดี๋ยวสามสิบเอ็ดครั้ง ก็ตีไปเรื่อยๆเลยคงจะไม่ใช้ถึงสามสิบครั้งหรอก ตีตีตี ชาแมนเดอร์เอ้า โอ้ตายตายตาย โอ้ย เอื้อเรียบร้อยฮะตายเลย แล้วกูจะไปหาที่ฮิวจากไหนเนี่ย เราต้องไปหาบ้านฮิวฮะต้องเดินทางไกลอีกแล้ว มี minimap ให้ด้วยฮะ อืม อืม ของกินก็ไม่มีด้วยสิครับ พี่น้องครับ โอ้เจอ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 ของเจอของ โอเค ได้ได้ผล บาลาบาลามาแล้วอุ้ยไฟเหี้ยอะไรเนี่ย ผลไม้ปีศาจนะฮะผมเรียกมันว่าผลไม้ปีศาจแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรฮะ เอาไปทำ เขาว่าไปทำลูกบอล อืม สวัสดีเพื่อนกูเพิ่งทำมึงตายไปเมื่อกี้นี่เอง ครับ อ๋อ เฮ้ย หาย เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอา เฮ้ย เอา ระวังกล่องครับไม่ได้แบบนี้ ทำไงดี ไม่ดีวะ เอาแร่ไม่ได้ด้วย มีวิธีเดียวครับผม งั้นเราไล่ฟาร์มของจนกว่าเราจะตายดีกว่า โอ้ย จะตายเมื่อไหร่เนี่ย เพราะผมกระโดดบ่อยด้วยแหละ โอ้เจอคนเนี้ย มันคงจะไม่มีของกินให้เราหรอกมั้ง สงสัยผมต้องใช้ความคิดสั้นๆอันนั้นแล้วแหละ ไม่ไหวครับ ยังไม่ตายดีกว่า ผมยังไม่อยากตายนะ เดี๋ยว หาไปเรื่อยๆก่อนเผื่อเจอ ถ้าเจอก็ สวยงามนะ อือหือ กินแล้วนิ่งนะตอนนี้เสียวมาก อาหารจะหมดแล้ว ทำไงดีเนี่ย กินน้ำก่อนได้ไหม โอ้ย อือหือ ต้องไปตี จำได้ว่าต้องไปตีวัวมั้ง แต่วัวอยู่ไหนอะ อืม โอ้ย โอ้ย มันไม่ง่ายเลยนะฮะ ในจุดจุดนี้ อ่ะ ตายตายไปซะเถอะ ตายไหม ไม่ตายฮะ ไม่อดตายด้วย ดีจัง แต่ตอนนี้ อุ้ย ออกวิ่งเหนื่อยเนี่ย เฮ้ย ค้างคาวตีกันนะ ค้างคาวตีกัน ตรงนี้มีถ้ำหรือไงเนี่ย เป็นลาวาอีกแล้ว ลาวาในป่าด้วย กินน้ำเพื่ออยู่รอดได้ไหมเนี่ย ไปกินลาวาดี อุ้ย ไอ้ต้นนี้มันกินได้หรือเปล่าวะ โอ้ หนอนน้อย หนอนชาเขียว อืม สีน้ำเงิน บนอะไรจะเจอเนี่ย ปีปีนี่อะไร ระหว่างทางเราเก็บดอกไม้ไปด้วยครับ รักธรรมชาติเอาไว้ตกแต่งบ้านด้วย แต่เรายังไม่มีบ้านนี่หว่า ว้าว ต้นเอ่อ ผลปีศาจเต็มเลย อุ้ย เมื่อกี้รู้สึกว่าเห็น ผมจะเห็น โอ้ หิน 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 หินไคโลด้วยมั้ง โอ้ มีสามอันเลยอะ อุ้ย ไม่ได้อะ
Goldeen, Goldeen, Goldeen.
ไอ้คอย คอย คอยนี่มันคืออะไร มึงคอยใครวะ
Magikarp, Magikarp,
โอ้ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เจออะไรก็ไม่รู้ โหลองหนได้ด้วย ว้าว มีร่องหนนะ แล้วก็เป็น Thunderstone เป็นหินสายฟ้า เอาไว้อัพปิกาจู ทำไมไม่ได้บอลมัว เมื่อกี้เจอบอล เอือเจอบอล เอือ ได้เลย แม่งเลย โอ้ มีเซฟจุดตายด้วย ดีจัง เราก็จะเดินไปเก็บของกันนะ โอ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้ โทรศัพท์เข้าฮะ ไปไปกูจะไปเก็บของ แม่ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย นี่จะไม่ดื้อนะ โอ้กวดเต็ม ทางเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ minecraft มัน สร้างไม่สมบูรณ์ก็ไม่น่าใช่นะผมว่าอันนี้แหละที่สมบูรณ์ที่สุด ตายตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เจอแล้ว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 ตายตรงนี้ เราตายตรงนี้นะฮะ เออ เราก็จะ เอ่อ ลงไป กับน้ำแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยฮะจะได้ไม่ ตาย อู้พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้น ถ้าได้ลงนี่จะแผกนี่สวยเลยนะ ว้าอุ้ยมังกร อืม โอ้ โอ้ย มันไม่ตายอะโอ้มาเอามังกร มังกร
Goldeen, Goldeen.
มังกรหินนะโหดวะ นี่ไง สองครับ นี่ไง มังกรเจ้ามังกร เอาหายเอาอยู่นี่ หน้าตาก็โอเคอะ แต่ก็ไม่มีบอลอยู่ดี เออของเข้าปากแบบ ปุ๊บโอ้ไม่เข้าเอ้ยลบเออ โอ้ย อือหือ จะจะทรมานกันไปถึงไหน กินลูกนี้ได้กินไม่ได้อะเอ้า สุดหายเอ้า ไอ้เหี้ย ช่างแม่งฮะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน โอกแม่งอะ วิ่งก็ไม่ได้ เป็น อะไรก็ไม่ได้ฮะ เฮ้ย ปิกาจู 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 อ้าว วิ่งหนีกูทั้งนั้น อืม สีเหลือง ขี้นี่เองฮะ ขี้ ไปก้อนขี้มา ไปปาใส่หน้าใครดี ต้องรีบเดินนะ อ๋อ ให้ไกลที่สุดจนกว่าจะเห็น pokemon เซ็นเตอร์นะ แล้วเราก็ตีขนแกะจาก บ้านหลังนั้นมา ทำเป็น เอ่อ เขาเรียก ทำเป็นที่นอนนะ เดินแล้วก็เดิน แล้วก็เดิน จะถึงไหมเนี่ยชาติเนี้ย อืม ปิกาจู ปิกาจู โอ้ย มีหิน มีหิน เดี๋ยวลองกลายร่าง ต้องจับก่อนปะวะ ถึงจะกลายร่างได้ ลองดูสิ ไม่ได้ฮะ สงสัยต้องจับก่อนแล้วถึงจะกลายร่างได้ โอ้ ปลานี่ก็เยอะเยอะ ได้ขี้ก้อนหนึ่งแล้ว ถ้าไต่ครั้งหนึ่งเป็นเหลืองเลยนะ ต้องเดินไกลเลยอะ ได้จุดตายก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เวลาเราตายจะได้เดินมาเอาของได้นะ ปิกาจู โอ้ยสี่สี่ไม่ยังไม่อัพ เราลืมไปไม่มีเหรียญนี่หว่า เอ้ยไม่ใช่ ไม่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร Thunder Stone โอ้ย อด อด อดอาหาร จะตายแล้ว โอ้ย อด อดอาหาร โอ้ย โอ้ย เอือ ตายใจมันสิ้นเรื่องนะ อืม อ๋อ มีปลาจมน้ำด้วย เอ้ย ปลามันจมน้ำเลยมันก็ว่ายน้ำอยู่วะ อ๋อ สงสัยว่า จะไม่เจอนะฮะ เออ เดินเราก็เดินมาไกลพอสมควรนะ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทางเดิมเลยว่ะ
戦い疲れておやすみ。